เสร็จแล้วนะครับ เรามาชมครับออกสตาร์ทแล้วครับ เอาละครับ เรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ออกมาแล้วนิติพงษ์แสงสว่างหมายเลขหกสิบสองนะครับ เรามาดูช่วงผลของการ qualify นะครับกอบชัยแซ่หลิวนะครับ qualify มาในเวลาหนึ่งนาทีสี่สิบเก้าจุดหนึ่งแปดสองนะครับตามด้วยเรืองศักดิ์บรรเรืองทองครับหนึ่งนาทีห้าสิบเอ็ดจุดสี่เก้าศูนย์นะครับและอาทิตย์โพสีทองหนึ่งนาทีห้าสิบสี่จุดแปดแปดห้า ชีวนนท์สุคนทีนะครับหนึ่งนาทีห้าสิบห้าจุดศูนย์หกเก้าเมฆรัตคีตากลันตานนท์ครับเมฆรัตคีตานี่แปลว่า พายุ อ๋อเมฆเมฆแปลว่าน้องเมฆน้องเมฆ อ่าแปลว่าเมฆที่สวยงามเปล่าอ่าคุณแม่ต้องคอยกำกับหน่อยนะอีกคนพายุอีกคนเมฆอีกคนอะไรนะ <laughs> หลายอย่างหลายอย่างแหมคุณแม่เขาตั้งนี่รู้สึกว่า ชื่อนี่โอ้โหรู้สึกบรรจงตั้งมากเลยนะ <laughs> รู้สึกตั้งอกตั้งใจนะ ออกมาสามคนนี่ชื่อยาวเฟ้ยเจียว อ่าเรามาดูกันต่อนะครับตอนนี้ Honda Click i Honda Click i หรือว่า Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i Superstar นะครับเราแข่งขันกันทั้งหมดสิบหกคันด้วยกันครับ มอเตอร์สปอร์ตทีวีถ่ายทอดสด โดยจารย์ส้ม ไอ พี เอ็ม นะครับจากสนามไทยแลนด์เซอร์กิตนะครับอย่าลืมนะครับในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เมษายนครับที่ลานกิจกรรมห้างเสริมไทยจังหวัดมหาสารคามนะครับกับ Honda Sport Day นะครับซึ่งการแข่งขันนั้นก็มีมากมายทั้งการประกวดด้วยนะครับ Miss Honda Sport Day นะครับหรือว่า Honda Sport Day Rally on Tour นะครับหรือว่า Drifting Gymkhana Honda One Make Race Super Motard นะครับหรือกับการแข่งขัน ซี อาร์ เอฟ ด้วยนะครับซึ่งกำหนดการนั้นก็จะเปิดรับสมัครกันตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับในเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับพร้อมทั้งเปิดบริการเปลี่ยน ตรวจเช็คนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์ Honda ด้วยนะครับพร้อมทั้งมีเกมแล้วก็ มี กิจกรรมต่างๆมากมายนะครับมีการอบรมการขับขี่ Mini Racing School ด้วยนะครับ เอาละครับเรามาดูการแข่งขันครับในรอบแรกออกสตาร์ทมาเรายังไม่บอกครับว่าใครเป็นใครครับเพราะว่ารุ่นนี้ต้องบอกว่าน้องๆทุกคนนิติพงษ์แสงสว่างนี่ก็เป็นดาวรุ่งดวงใหม่นะครับ พร้อมๆกับกอบชัยแซ่หลิวด้วย การแข่งขันในรุ่นนี้นะครับเราแข่งกันทั้งหมดแปดรอบสนามครับ ยี่สิบกิโลเมตรครับรวมระยะทางทั้งหมดหมายเลขหกสิบเอ็ดครับกอบชัยแซ่หลิวครับ ลูกชายของวรวุฒิแซ่หลิว คนนี้แหละเมื่อสนามที่แล้วผมบอกว่าแหมขี่รถไปนี่ มีเท้านี่กระดิกบนพักเท้าด้วยเหมือนฟังซาวเบาไปยังไงอย่างนั้นสำหรับกอบชัยแซ่หลิวจากคาสลอฮอนด้า ไอ ซี ดี ดี วาย เอส เอส ดิเรกทีมครับ เอาละครับมาตอนนี้ รถวิ่งเร็วมากนะครับแหมตากล้องของเราจาก ไอ พี เอ็ม จับไม่ทัน มองไม่ทันเลยนะครับมาหมายเลขหกสิบเอ็ดครับกอบชัยแซ่หลิวทิ้งโด่งมาเลยครับยังไม่เห็นตำแหน่งที่สองนะครับ รู้สึกว่า อาทิตย์ อยู่ตำแหน่งที่สองโพสีทองจากการสตาร์ทออกในรอบแรกเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในรอบแรกยังไม่ถึงรอบ หมายเลขหกสิบเอ็ดครับกอบชัยแซ่หลิวตามด้วยตำแหน่งที่สองครับ หมายเลขหกสิบ หกสิบหกนะครับ เรืองศักดิ์บรรเรืองทองครับ อยู่ในตำแหน่งที่ตำแหน่งที่สอง สาม สี่นี่ห่างๆกันพอสมควรเอาละครับกลับมาดูตำแหน่งที่หนึ่งครับกอบชัยอ่าหกสิบหกนี่คือเรืองศักดิ์ครับตำแหน่งที่สอง อ่าดูหกสิบหกนะครับ หมายเลขหกสิบเอ็ดยังมาอยู่นะครับรุ่นนี้เป็น คลิกไอนะครับเป็นรถ automatic หัวฉีดนะครับ ฮอนด้านี่แม่ดูครับดูดูแม่ ปลายเท้านี่เขากระดิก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 ใจเย็นเลยทีเดียวสำหรับกอบชัยแซ่หลิว ค่อนข้างมาดีทีเดียวครับทิ้งเพื่อนๆนี่ห่างเลยทีเดียวสำหรับกอบชัยแซ่หลิวยังไม่เห็นนิติพงษ์แสงสว่าง เอาละครับที่สองเป็นเรืองศักดิ์บรรเรืองทองที่สามเป็นอาทิตย์โพสีทองครับที่สี่ชีวนนท์สุคนทีที่ห้าเมฆรัตคีตาครับน้องเมฆ อ่า คุณแม่บอกว่าเมฆรัตคีตานี่คือตั้งชื่อเป็นเมฆเป็นพายุ เป็นฝนอ่าสามพี่น้องเลยครับสามพี่น้องเลยเรามาดูกันครับตอนนี้ตำแหน่งที่หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ด อยู่ตำแหน่งที่สามนะครับสำหรับอาทิตย์โพสีทอง ในตำแหน่งที่สามครับ เอาละครับเรามาดูนะครับตอนนี้สอง สาม สี่ตำแหน่งเริ่มเปลี่ยนนะครับมีเปลี่ยนบ้าง บางทีกล้องเราจับไม่ทันเราอาจจะเห็นแซงกันขึ้นมานี่อาจจะผิดคันนะครับอาจจะเป็นหกสิบหก อาจจะเป็นเจ็ดสิบเจ็ด สองคันนี้อยู่ด้วยกันนะครับ อ่าแล้วตอนนี้น่าจะเป็นหกสิบหกแล้วเป็นตำแหน่งที่สองนะครับตำแหน่งที่หนึ่งนั้นเป็นหกสิบเอ็ดกอบชัยแซ่หลิวครับขอบคุณรถจักรยานยนต์ฮอนด้านะครับ พร้อมทั้งขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์ พี ที ที ลูบิคัน ยางรถจักรยานยนต์วีรับเบอร์ครับโช้คอัพแกสซี่ เกียรติยศถ้วยรางวัลครับ ของเสี่ยดมจากจังหวัดแพร่ แน่นอนที่สุดนะครับ เราไปกันนะครับในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เมษายนครับกับกิจกรรมดีๆกับ Honda Sport Day สองพันสิบสี่ ครับ ลานกิจกรรมห้างเสริมไทยจังหวัดมหาสารคามครับ พบกับทั้งการประกวด Miss Sport Day นะครับแล้วก็ Sport Day Rally on Tour Drifting Gymkhana Honda One Make Race Super Motard นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับน้ำมันเครื่องโดยผู้ใช้รถจักรยานยนต์ Honda นะครับตรวจเช็คสภาพพร้อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในราคาเพียง ยี่สิบบาทเท่านั้นครับ เรามาดูตำแหน่งที่สอง สาม สี่ครับเอาละครับทั้งหกสิบหกและหกสิบเจ็ด เหลืองศักดิ์บรรเรืองทองครับอาทิตย์โพสีทอง สองกันครับแย่งชิงกันตลอดครับในตำแหน่งที่สองและตำแหน่งที่สาม รุ่นนี้ต้องขอบอกนะครับว่าเป็นมือใหม่ๆเมื่อเช้านี้ก็เห็นเสี่ยกิติพงษ์กาเมนเอาเจ้าอ้วนนะครับหลานชายมาฝากกับนภรกับพี่กิตนะครับบอกว่าฝากให้เรียน Racing School หน่อยแน่นอนที่สุดนะครับในเดือนหน้านะครับในเดือนหน้าได้ฝากไว้แล้วนะครับเจ้าอ้วนของเสี่ยกิติพงษ์กาเมนก็จะได้เกิดกับงานนี้ละอ่าเอามาฝากไว้เอามาฝากไว้เด็กๆอายุสิบสามขวบสบายแต่คุณพ่อคุณแม่ต้องมาเซ็นรับรองนะอ่าคุณประกิตบอกว่าไม่มีปัญหา ถึงคุณจะเป็น เด็กๆที่เพิ่งจะหัดขับขี่ขอให้ขับขี่รถเป็นแล้วนะครับก็มาเรียนได้กับ Racing School เดี๋ยวกำหนดวันไหนนะครับจะได้แจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับในเดือนหน้า ตอนนี้ยังทำการแข่งขันกันอยู่นะครับกับ FMSCT Thailand Roadracing สองพันสิบสี่ นะครับสนามนี้เป็นสนามที่สองนะครับ Motorsport ที วี นะครับถ่ายทอดสดจากสนาม Thailand Circuit โดยจานส้ม ไอ พี เอ็ม นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองของการแข่งขันครับสนามนี้เป็นสนามที่สอง อย่าลืมครั้งครับที่การแข่งขัน FMSCT Thailand Supercross นะครับที่จังหวัด สงขลานะครับอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาในที่ทับโกบนะครับ วันที่สามสี่พฤษภาคมครับ บางยา ซี อาร์ เอฟ ก็ รอทุกคนนะครับอยู่ที่โน่นนะครับตอนนี้ก็เห็นบอกว่ามีการ book โรงแรมล่วงหน้ากันไว้ต้นโมโตกราฟี่ก็ไปรออยู่ที่นั่นแล้วด้วยนะครับก็ไปกันล่วงหน้านิดหนึ่งนะครับผมเดินทางพฤหัสเช้านะครับกับสนามนี้ก็จะเป็นสนามที่ สามนะครับเป็นสนามที่สี่นะครับที่สี่ เป็นสนามที่สี่นะครับกับ FMSCT Thailand Supercross เราไปลุ้นนะครับทางนักบิดจากญี่ปุ่นทั้งนักบิดไทยนะครับต่อสู้ห้ำหั่นกันทั้ง คิตาอินะครับยูตะนะครับสองคนนักบิดญี่ปุ่นก็มาแน่นอนแต่ว่าเสียดายอีโตยังมาไม่ได้นะครับจะมาอีกครั้งก็คงที่สะเดาโน่นเลยนะครับคงที่สะเดาโน่นเลย เอาละครับ เรามาลุ้นกันนะครับตอนนี้สำหรับ Honda Click Honda Click I นะครับหรือว่า Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับหัวฉีด ตอนนี้ตำแหน่งที่สองนะครับ สำหรับเรืองศักดิ์บรรเรืองทองอาทิตย์โพสีทองนี่หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ตอนนี้เรืองศักดิ์ยังอยู่ที่สองครับแม่สองคันนี้ที่สูสีเหลือเกินนะครับ ยังไม่เห็นนิติพงษ์แสงสว่าง อยู่ที่ไหนครับนิติพงษ์แสงสว่างแม่ ดาวรุ่งดวงใหม่นี่ ยังไม่ฉายแววเท่าไหร่ครับแหมรอบแรกๆหมายเลขคันนี้หมายเลขหกสิบสามอนุชัยแสงขำครับ มีหลายคนด้วยกันนะครับมากลันตานนท์นี่ณรงค์รณวัฒน์ ณรงค์รณวัฒน์นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เมฆรัตคีตาอีกคนคัชพานุพล ณรงค์วรรณวัฒน์นี่แปลว่าอะไรแปลว่าฝนหรือเปล่า <laughs> ชักแปลไม่เคยนะชักสับสนแล้วเนี่ย คนไหนเป็นฝนเป็นพายุเป็นเมฆก็ไม่รู้ อ่ ใครมีลูกมีหลานนะครับการแข่งขันในรุ่นนี้ต้องบอกว่าอยู่ในขั้นของความปลอดภัยนะครับรถ standard ท่อใบเดียวที่จัดให้นะครับโดยบริษัท เอ พี Honda นะครับไงก็ต้องขอบคุณนะครับอีกสามรอบสนามของการแข่งขันครับ เราถ่ายทอดสดจากสนามไทยแลนด์เซอร์กิตนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ เอาละครับมายังเป็นหมายเลขหกสิบหกนำอยู่ครับเรืองศักดิ์บรรเรืองทอง ตามด้วยอาทิตย์โพสีทองครับยังอยู่ตำแหน่งที่สามที่หนึ่งนี่ยาวๆแล้วนะครับสำหรับขอบใจแซ่หลิวครับเรามาดูกันหน่อยนะครับสำหรับเรืองศักดิ์บรรเรืองทองนี่เป็นนักบิดอิสระอาทิตย์โพสีทองนี่จาก Honda พี ดี ดี Challenger ติ๊งนกช็อปนก จูเนอร์นะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งไม่ต้องพูดถึงเนาะทีมเอกราชเนาะนำยาวไปแล้วอ๋อพูดบ่อยๆหน่อยใช่ไหม ก็บอกแล้วไงถ้านำที่หนึ่งนี่ยาวไปก็อ่านี่ไงหมายเลขหกสิบเอ็ดกอบใจแซ่หลิวจากคัสโรฮอนด้า ไอ ซี ดี ดี วาย เอส เอส ดีเลกทีม อ๋อนึกว่าเอกราช อ๋อของดีเลกเหรอ แหมจำผิดจำถูกตุ๊ตู่แก่แล้วลาออกดีกว่า <laughs> พอเห็นแฟนเอกราชแล้วนึกว่าแฟนดีเลกซะงั้นอันแน่สับสน เอาละครับเรามาชมกันต่อนะครับสนุกสนุกสนานกันบ้างเล็กน้อยนะครับในช่วงหยอกล้อกัน มอเตอร์สปอร์ตทีวีถ่ายทอดสดจากสนามไทยแลนด์เซอร์กิตนะครับโดยจารย์ซบ ไอ บี เอ็ม มา เป็นรอบท้ายๆแล้วนะครับตอนนี้เป็นรอบ ที่ห้านะครับเป็นรอบที่ห้าแล้ว เรามาดูนะครับในโค้งแรกหมายเลขหกสิบสี่ครับวรัตพงษ์บุญยืน ยังนำยาวๆครับแม่ดูขากระดิกติ๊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 กแหม ไม่ได้ติดซาวเบ้าในหูซะหน่อยนี่เข้าโค้งนี่ยกขาข้างหนึ่งกระดิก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 แหมกอบชัยแซ่หลิว อย่างนี้เงี้ยได้เปรียบได้เปรียบตรงที่มีคุณพ่อเป็นอดีตนักแข่งชื่อดัง ฮ่าวรวุฒิแซ่หลิว ลูกนี่มายาวๆครับแหมที่เห็นอย่างนี้นี่เป็นนักบิดแดกทางตรงมาก่อนนะครับในอดีตฝีมือไม่ธรรมดาครับกอบชัยแซ่หลิว ดูลีลาครับดูขาซ้ายกระดิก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 อ่ะรอบนี้ไม่กระดิกกระดิกไง อ่า แฟนๆทางบ้านที่ชมอยู่นะครับก็อย่าลืมนะครับในวันที่สามและสี่พฤษภาคมนะครับส่วนแฟนๆทางตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานของเราครับ กับกิจกรรมดีๆกับ Honda Sport Day นะครับวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับใครๆที่ไปแข่งมอเตอร์ครอสที่สกลนครของท่านผู้กำกับเปียกนะครับคุณต๋องไวไฟอยู่นะครับก็อย่าลืมนะครับไปที่สารคามนะครับบ้านเจนาตาลีด้วย ยกทีมกันเลยกับพันศักดิ์อุตสานะครับยกทีมไปแข่ง Honda Sport Day นะครับไปแข่งมีทั้งแรลลี่มีทั้ง motard นะครับโอ้โหเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเจนาตาลีนี่จะรอต้อนรับ เพื่อนๆนักแข่งนะครับที่เดินทางไปที่จังหวัดมหาสารคามในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เมษายนสงสัยงานนี้เปิดร้านอาหารเลี้ยงเลยล่ะ ร้านอาหารเจนาตาลี รอรอรอทีมงาน ไอ พี เอ็ม ไปสักวันเดี๋ยวเดี๋ยวโดนถล่ม <laughs> สักวันเราจะไปถล่มร้านเจนาตาลี เอาละครับตอนนี้เป็นรอบท้ายๆแล้วนะครับหกรอบสนามแล้วครับ ต้องบอกว่าขอบชัยแซ่หลิวครับเหนือชั้นเลยทีเดียวในเรื่องของการขับขี่รถทุกคันเท่ากันหมดครับเป็นรถ standard นะครับ เป็นรถ standard ท่อใบเดียวจาก บริษัท เอ พี Honda จัดไว้ให้ครับ นักบิดทุกคนก็ก้าวมาจาก One Make Race นะครับ One Make Race ทุกคนเนี่ยมีอาจารย์ ผ่านการสอนมาครับเรามีทั้งวันนี้ต้องบอกว่าสุรไทยแช่มทรัพย์นะครับก็ไปแข่งที่มาเลเซียที่เซปังนะครับแล้วก็ทั้งจักริดแสวงสวัสดิ์ด้วย ภูมิลาคณคุปด้วยนะครับอ้าอ้าวภูมิลาไม่ได้ไปลืมไป เอาละครับตอนนี้เป็นรอบท้ายๆยังเห็นกอบชัยแซ่หลิวนำยาวๆครับตามด้วยตำแหน่งที่สองตอนนี้คือหมายเลขหกสิบหกครับ เรืองศักดิ์บรรเรืองทอง มาเป็นตำแหน่งที่สองนะครับ แม่หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนี่ค่อนข้างโดนทิ้งห่างครับสำหรับอาทิตย์โพสีทองตำแหน่งที่สามห่างไปแล้ว ตำแหน่งที่สี่ชีวนนท์สุคนทีครับตำแหน่งที่ห้าเทพรักษ์มุนตรีศรี ที่หกกลายเป็นเมฆรัตคีตาครับที่เจ็ด หมายเลขเจ็ดสิบแปดนะครับ เทพรักษ์ เจ็ดสิบแปดนี่คือสุทธิพจน์พัชรีธรนะครับ หลังจากนั้นก็ตามกันมานะครับหมายเลขโอ้โหมองลำบากครับ หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดหมายเลขเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามแม่เรียงเลยครับเจ็ดสิบเอ็ดคชพานุพลกลันตานนท์เจ็ดสิบสองสุทธิพัฒน์พัชรีธร เจ็ดสิบสาม อ่าไม่มีเจ็ดสิบสาม มีเจ็ดสิบสี่เลยสุภกิจมครตานนท์ครับ เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับจับตาดูนะครับ ขอย้ำอีกครั้งครับวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ ลานกิจกรรมห้างเสริมไทยจังหวัดมหาสารคามกับ Honda Sport Day นะครับ ไปมันกันสุดๆนะครับกับกิจกรรมกีฬามอเตอร์สปอร์ตจาก Honda นะครับ ไปสมัครกันล่วงหน้านะครับเริ่มงานตั้งแต่ สิบโมงเช้าของวันที่ นะครับของวันที่ ยี่สิบหก นะครับ และนี่คือกิจกรรมดีๆนะครับที่มอบให้กับ ผู้ใช้รถจักรยานยนต์ Honda ครับเอาละครับมาแล้ว นักบิดผู้มีเสียงเพลงในหัวใจครับกอบชัยแซ่หลิว ขับมานี่โอ้ขานี่กระดิกเหมือนฟังซาวเบายังไงอย่างนั้นครับอ่า มาแล้วครับทางตรงยาวครับเริ่มนั่งแล้ว ขอแอคท่าเต็มๆหน่อยสำหรับกอบชัยแซ่หลิวครับคาสลอฮอนด้า ซี ดี ดี วาย เอส เอส ที่เลขทีมครับเข้าเป็นตำแหน่งที่หนึ่งเรียบร้อยตามด้วยตำแหน่งที่สองครับ หมายเลขหกสิบหกเช่นเคยไหม เหมือนกันครับเรืองศักดิ์บรรเรืองทองครับ แล้วตำแหน่งที่สามครับ อาทิตย์โพสีทองหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับ